สวัสดีครับ ผมบอยปืนจีนครับ วันนี้ผมมาพร้อมกับเจ้าปัญหาของเจ้าตัว SAA GLOCK SAA หรือ VFC มันคืออันเดียวกันเนี่ยเนี่ย SAA เนี่ยนะครับ GLOCK สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า เรื่องมีอยู่ว่าเจ้าตัวจริงๆนะโรงงานอ่ะไม่รู้เขาเขาคิดอะไรเขาอยู่หรือว่าเขาทำพลาดทีเดียวแล้วก็พลาดกันหมดเลย คือว่าอย่างนี้ครับ เวลาเราจะเติมแก๊สของมันใช่ไหมเราจะต้องใช้มือเลื่อนจากตรงนี้ลงมาก่อนถูกไหมปึ๊บนะแล้วเราก็ต้องเลื่อนในฝานี้ออกมาทางนี้ คราวนี้เวลาเราเลื่อนนะครับ ขอลองนิดนึง เลื่อนค่อนข้างยากนะครับ ยากแข็งมากนะครับปึ๊บเดี๋ยวขอขอนิดนึงก่อนทำให้ดูก่อน นี่คือการรีวิวสดนะครับ แต่ว่าเราก็มีตัวที่เราทำให้ดูแล้วนะครับ เดี๋ยวนะครับปึ๊บโอเค มันจะค่อนข้างเลื่อนยากอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวนะขอขอคราวนี้ผมก็เลยว่ามีคนมีคนมาถามผมว่า เอ้ย เราเราจะเลื่อนมันออกได้ยังไงนะครับทำให้มันเลื่อนง่ายได้ยังไง ซึ่งลูกค้าหลายคน เห็นไหมยากขนาดผมว่าผมแรงเยอะนะ แต่มือข้างนี้ผมมีปัญหาอย่างที่บอกนะครับปึ๊บเนี่ยเลื่อนออกมาอย่างนี้ใช่ไหมคราวนี้มัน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 ติดอะไร คือว่าลองลองถอดมาให้สุดนะครับ ให้หมด จะเห็นว่าเจ้าเจ้าบากตัวเนี้ยมันจะเล็กเล็กกว่าเจ้าตรงตัวนี้นะครับ ผมแนะนำนะครับว่าให้ใช้ตะไบนะครับ ตะไบด้านด้านขอบข้างบนอย่างนี้นะครับ ซึ่งผมก็ตะไบไว้แล้วนะครับ คือมันจะเป็นขอบข้างบนนี้ข้างข้างบนข้างๆนี้นะครับ ข้างบนอย่างนี้นะครับ แนวบนนี้นะครับ ตะไบตะไบออกหน่อย ถูไม่เกินสิบครั้งอะครับ เดี๋ยวรู้เรื่องต้องใช้ตะไบดีหน่อยนะ แล้วก็ขอบนี้เล็กลงไปนิดนึงนะครับปึ๊บปึ๊บนะครับ มันจะเป็นอย่างที่ผมตะไบไว้นะ เห็นนะ ขอบขอบบนนี้นะครับ แล้วก็ขอบขอบหลังตัวนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราเอามาใส่ดูนี่นี่คือตัวที่ตะไบแล้วนะครับปึ๊บนะครับ เลื่อนมาลงเช่นเลื่อนตรงนี้ลงมาก่อนนะครับแล้วใส่กลับเข้าไป โอเคไหมนี่ไง ปัญหามีไว้แก้ครับ คือหลายคนถามว่าจะแก้มันยังไง ก็ไม่แก้มันตรงๆเอาตะไบมันนิดนึงให้มันลื่นเนี่ย มันก็จะลื่นลื่นเข้าลื่นออกง่ายเห็นไหมอ่ามือข้างนี้ผมมีปัญหาไม่ค่อยมีแรงนะอ่าดึงปุ๊บยังดึงได้เลยเห็นไหมโอเคไหมหมดปัญหาครับอ่าสำหรับลูกค้าผมนะครับ ใครใครจะซื้อก็บอกเดี๋ยวผมจะตะไบไว้ให้นะครับ เพื่อว่าคุณไปถึงได้จะเล่นได้ ไม่ต้องกลัวครับ ผมทำได้ โอเคครับ คลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ทุกท่านนะครับสำหรับที่ท่านที่ซื้อท่านอื่นมาหรือมีอยู่แล้วเนี่ย ลองตะไบดูอย่างที่ผมบอกนะครับนะแล้วมันจะดีขึ้น โอเคครับ ขอบคุณครับ